สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ขอเชิญชมการแสดงโชว์ยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักแสดงกว่า ห้าร้อย ชีวิต ในการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ในวันเสาร์ที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ร่วมขบวนแห่ด้วยหัวใจ เชิดด้วยใจและพลังแห่งศรัทธา เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา จากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ถนนศรีจันทร์ ผ่านถนนกลางเมือง ถนนริมบึงแก่นนคร สู่ลานอาคาร สองร้อย ปี ริมบึงแก่นนคร พบการแสดงสิงโต มังกร เองกอครบชุดใหญ่ พิเศษ การแสดงมังกรพันเสาสูง สองตัว พร้อมโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธามากมาย ครั้งแรก ครั้งเดียว ร่วมสนับสนุนโรงทาน และการแสดง ห้าสิบ ปี สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น โดยซื้อเสื้อแห่งความทรงจำ ห้าสิบ ปี ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือสนับสนุนโครงการติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ และ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง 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 ร่วมให้กำลังใจนักแสดงตลอดสองข้างทางของขบวนแห่ และณอาคาร สองร้อยปีริมบึงแก่นนคร
ก็จะมี
เสาร์ที่ สี่พฤศจิกายนนี้
นายก
สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
เทศบาลนครขอนแก่นนะครับ เป็นพิธีในการเปิดงาน เชิดสิงโตมังกรจังหวัดขอนแก่นนะครับ
สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น
ตอนนี้ก็กำลังจะจุดประทัดแล้วนะครับ
ขอเชิญชมการแสดงโชว์ยิ่งใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ร่วมขบวนแห่ด้วยหัวใจ เชิดด้วยใจและพลังแห่งศรัทธา
เรียบร้อย ก็จะ
เริ่มเวลา
เริ่มงานแล้วครับ
สิบหกนาฬิกา จากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ถนนศรีจันทร์ ผ่านถนนกลางเมือง ถนนริมบึงแก่นนคร
แล้วก็จะเริ่มงานแล้วนะครับ
สู่ลานอาคาร สองร้อย ปี ริมบึงแก่นนคร พบการแสดงสิงโตมังกร เองกรครบชุดใหญ่ พิเศษ การแสดงมังกรพันเสาสูง สองตัว พร้อมโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธามากมาย ครั้งแรก ครั้งเดียว ร่วมสนับสนุนโรงทาน และการแสดง ห้าสิบปีสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น
ก็จะเริ่มเดินขบวนแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ
โดยซื้อเสื้อแห่งความทรงจำ ห้าสิบ ปี ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือสนับสนุนโครงการติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ศูนย์ แปดสาม
ฝากซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับผมนะครับ
สี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ร่วมให้กำลังใจนักแสดงตลอดสองข้างทางของขบวนแห่
ช่องช้างแดงล้านลานะครับผมก็จะเริ่ม
และณอาคาร
เดินขบวนแล้ว
สองร้อย ปี ริมบึงแก่นนคร เสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
นี่ก็จะเป็นของ สมาคม กีฬาเชิดสิงโตมังกรนะครับ ขบวนแรก
สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น
นะครับ
ขอเชิญชมการแสดงโชว์ยิ่งใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักแสดงกว่า ห้าร้อย ชีวิต ในการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี ในวันเสาร์ที่ สี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมขบวนแห่ด้วยหัวใจ เชิดด้วยใจและพลังแห่งศรัทธา เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ถนนศรีจันทร์ ผ่านถนนกลางเมือง ถนนริมแก่นนคร สู่ลานอาคาร สองร้อย ปีริมแก่นนคร พบการแสดงสิงโตมังกรเองกอชุดใหญ่ พิเศษ การแสดงมังกรพันสายสูงสองตัว พร้อมโรงทานจากผู้มีจิตศรัทธามากมาย ครั้งแรก ครั้งเดียว ร่วมสนับสนุนโรงทานและการแสดง ห้าสิบ ปีสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น
นะครับเริ่มเดินขบวนแล้วนะครับ
เดินซื้อเสื้อแห่งความทรงจำ ห้าสิบ ปี ตัวละ สามร้อยห้าสิบ บาท หรือสนับสนุนโครงการติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ และ ศูนย์ แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง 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 ร่วมให้กำลังใจนักแสดงตลอดสองข้างทางของขบวนแห่และ
นี่ก็จะเป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วครับ
แก่นนคร
เวลานี้
สายสี่ แห่งนี้
กล้องไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะครับ
ไป
นี่เป็นการแห่สิงโตมังกรนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ณ เดือนพฤศจิกายนนะครับ ของกีฬาเชิดสิงโตมังกรนะครับ รอบจังหวัดขอนแก่น ด้านหลังนี้ก็จะมีสิงโตนะครับนะครับ ฝากกดไลค์กดกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นขบวนของเองกอนะครับผม นี่ก็จะเป็นของขบวนเองกอ กล้องมันมืดๆหน่อยนะครับข้างหลังนี้จะเป็นขบวนเองกอนะครับผม ก็กำลังรำเลยครับ อยู่กำลังไล่รำอยู่ อันนี้ก็จะเป็นเองกอร์นะครับ
ครับลีลาการแสดงครับเองกอครับสุดยอดครับ ระดับประเทศของประเทศไทยครับ
โอ้โห เอาละครับเอาละครับ
สวยงามครับพี่น้อง รับประกันครับนะ ไม่ได้หาชมกันง่ายๆครับ ขอบคุณครับเราชาวพี่น้องขอนแก่นและขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทางเฟซบุ๊กนะครับทางเรียนครับที่ เข้ามาเข้าชมกัน วันนี้คุณโสถ่ายทอดสดครับ และขอบคุณไปยังพี่น้องเราชาวจังหวัดขอนแก่นครับ ที่ให้เกียรติเป็นกำลังใจ เข้ามาร่วมยกขบวนครับ งานเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปี สมาคมครับสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น ขบวนเริ่มที่หน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองครับนะบนเส้นถนนศรีจันทร์
โอ้โห
ครับขบวนที่สามนะครับตอนนี้
เดี๋ยวเรามาต่อกัน อี พี สอง นะครับ
เองกอ
เพราะว่าตอนนี้ก็กล้องของผมก็เริ่มจะถ่ายไม่ค่อยได้แล้ว มันมืด
ชมกันไปเรื่อยๆ
ต้องขออภัยด้วยนะครับ กล้องผมมันไม่ค่อยดี
ครับตอนนี้ที่ขอนแก่นนะครับนะ ห้าโมงสี่สิบห้านาที
เดี๋ยวเรามี อี พี สอง ต่อนะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านหลังครับ เดี๋ยวผมแพนให้ดูด้านหน้านะครับ
การนะครับลำเองกอนะครับนะ ศิลปะศิลปินนะครับนะของนะครับ
ด้านหน้า
อ่าของจีนนะครับนะซึ่งในยุคนี้ถ้าอ่าหาชมกันนี่ต้องเลือกชมกันแต่ละที่ครับไม่ได้ชมกันง่ายๆ ตรงนี้นะครับนะ คุณโสนี่นะครับมาถ่ายทอดสดๆครับนะบนถนนศรีจันทร์จังหวัดขอนแก่นกันเลยครับ เข้าไปชมครับไม่ผิดหวังครับอ่าเป็นขวัญตาเป็นบุญตากันครับพี่น้องครับ เยี่ยมยอดมากครับ ขอบคุณครับทุกกำลังใจ แล้วก็นะครับขอบคุณลูกๆหลานๆเราชาวจังหวัดขอนแก่นครับที่ให้ความร่วมมือครับนะเข้ามาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กัน ครับนี่ครับครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับในงาน เฉลิมฉลองครับครบรอบ ห้าสิบ ปีสมาคมสิงโตมังกร ลูกเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่นของเรา รับชมภาพสดๆไปพร้อมกันครับ ขบวนนี้นะฮะเป็นขบวนที่ตะการตาอีกขบวนหนึ่งครับ เป็นการแสดงของนะครับนะขบวนเองกอ นักแสดงครับรวมๆห้าร้อยคนครับในวันนี้พี่น้อง ครับขบวนจะไปเรื่อยๆครับนะมาดูสีจันทร์แล้วก็จะไปสิ้นสุดกันอีกทีหนึ่งที่ริมบึงแก่นนคร อ่ะเดี๋ยวจะมีการแสดงครับนะ
ก็จะ
การตาอีกหลายชุดครับที่ริมบึงแก่นนคร
นี่ก็จะเป็นขบวนของ
ครับนี่ก็
ขบวนของมังกรนะครับ
อีกขบวนนะครับของขบวนเองกอครับนี่ฮะ แต่ละชุดแต่ละท่าทางและลีลา นี่คือครับนะรวมพลังจิตรวมพลังใจของพี่น้องเราชาวจังหวัดขอนแก่นครับ ชมไปด้วยกันนะครับนะสำหรับท่านใดที่ว่างๆครับนะเข้ามาชมนะวันนี้ขบวนแห่นะมังกรสิงโตครับงานฉลองครับห้าสิบปีของนะครับนะสมาคมมังกรสิงโตจังหวัดขอนแก่นของเราครับเชิญครับ
ด้านหลังนี้หลังจากขบวนเองกอนี้จะเป็นมังกรนะครับ ด้านหลัง
ยังเหลืออีกหลายขบวนนะครับนะติดตามชมกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องของเราประชาชนจังหวัดขอนแก่นของเราก็มาชมลูกหลานของเราครับนะมาให้กำลังใจกันนะก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ เดี๋ยวตามไปรีวิวกันต่อเลยครับ ความยิ่งใหญ่ครับนะของ
นี่ก็จะเป็นขบวนของมังกรนะครับ
โต พ่อหลักจังหวัดขอนแก่นของเรา ท้องฟ้าก็เป็นใจครับนะครับสีฟ้า
ก็จะเป็นขบวนของมังกรนะครับผม
และขบวนต่อไป มาแล้วจ้า มังกร ครับ จะเริ่มแสดงให้ดูก่อนนะครับนี่ครับ
ขบวนมังกรนะครับ มังกร อันนี้จะเป็นมังกรคู่นะครับ
แล้วก็ไกลๆนู้นครับนี่ครับของจริงครับ ข้างหน้านี่เรียกน้ำย่อยครับนี่เดี๋ยวดูครับมังกรคู่ฮะนี่ที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นของเรา
อันนี้ก็เป็นมังกรคู่นะครับผม
ชมนะครับนะพี่น้องอย่าพริบตา
ของสมาคมเชิดสิงโตมังกรจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็จะมีการจุดประทัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นขบวนของมังกรนะครับ
ตอนสี่เลยนะครับ โอ้ ยกชุดใหญ่เลยโอ้โหปกติเราจะเห็นสองครับวันนี้เราเห็นสี่เลยนะครับโอ้ถือว่าเป็นกลางครับ ถือว่าเป็นเกียรติเช่นกันนะครับ
อุ้มน้องอาจไปนี่แล้วคุณพ่อกับแม่มันออกไปคุณแล้วมาปิดหูลูกไว้